สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับกับผมอีกแล้วครับทิดเกียรตินะครับจากช่องอีสานบ้านเฮา มาเมื่อนี้ครับเป็น อี พี สองแล้วนะครับคลิปนี้นะครับกำลังตกแต่งนะครับขอบบ่อนะครับ ซึ่งหลังจากขุดไปได้นะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังตกแต่งนะครับขอบบ่อ เพื่อที่จะ ล่อการปูพลาสติกนะครับ รอบการปูพลาสติกแต่งขอบบ่อให้มันมึงดีนะครับเพื่อที่ น้ำจะบ่ได้นะครับ พังนะครับพังขอบบ่อนะครับน้ำจะบ่ได้ดันขอบบ่อให้มันเสียหายเดี๋ยวจะมาแก้ไขยากนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมามึงบ่อนะครับพี่น้องที่ผมขุดไว้นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมามึงน้ำกันนะครับไปถึงได้แล้วนะครับสำหรับการเตรียมบ่อนะครับไว้จะเลี้ยงปลานะครับ ปลาดุกหรือว่าปลาหมอนะครับมาอัปเดตมึงน้ำกันพี่น้องครับ สำหรับคลองไส้ไก่นี่นะครับที่กับผมขุดไว้นะครับตั้งแต่ได้ลงคลิป อี พี หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ช่วงกำลัง ตกแต่งขอบบ่อนะครับ ตกแต่งนะครับพื้นบ่อนะครับเพื่อที่ เวลาเฮาปูผ้าพลาสติกนะครับจะได้ปูง่ายนะครับ บ่ให้พื้นแข็งเกินไปนะครับเพื่อที่จะบ่ให้ผ้าพลาสติก ขาดหรือว่ารั่วซึมได้ง่าย ส่วนขอบบ่อนี่นะครับผมก็จะโกยนะครับพี่น้องครับ ขอบบ่อนี่ผมก็จะโกยดินขึ้นมาไว้ทั้งข้างนะครับ เวลาเฮานำผ้าพลาสติกมาปูพื้นนะครับขอบผ้าพลาสติกเขาก็จะว่างนะครับตามแนวทางที่เฮาโกยเฮ็ดให้เรียบไว้นะครับ แล้วเฮาก็จะได้นะครับทำการนำดินที่โกยขึ้นปกลงเลยนะครับจะได้สะดวกในการนะครับ ถมดิน ถมขอบพลาสติกนะครับ ส่วนความลึกนะครับส่วนความลึกนะครับ ความลึกของบ่อนะครับผมก็ เมืองเมืองแล้วนะครับ ขุดบ่ได้ลึก เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานหลายนะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าเซนติเมตรนะครับ สำหรับความลึกนะครับนี่ครับความลึก ส่วนความกว้างนะครับความกว้างครับพี่น้องครับ จาก ฐานของบ่อนะครับฐานของคลองนะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับแต่ว่าปากคลองนะครับปากคลองข้างบนนี่นะครับข้างบนนี่นะครับ จะอยู่ประมาณเมตรกว่านะครับเมตรสิบถึงเมตรยี่สิบเลยนะครับ สำหรับปากคลอง ส่วนทางนี้นะครับส่วนทางนี้ก็กำลังครับแต่งนะครับแต่งคลองนะครับพื้นของคลองและก็ขอบคลองนะครับเป็นคลองไส้ไก่ครับพี่น้องครับ คลองไส้ไก่จะปูพื้นด้วยพลาสติกนะครับปูพื้นด้วยพลาสติก นะครับจะได้นำปลาดุกหรือว่าปลาหมอนะครับมาเลี้ยง ส่วนทางนี้นะครับพี่น้องครับเป็นพื้นที่ต่ำนะครับพื้นที่ค่อย ทุกๆปีนะครับทุกๆปี ฝนตกนะครับน้ำจะท่วมนะครับฝนตกบางนี้น้ำจะท่วมนะครับ น้ำจะท่วมหาดไหลลงไปเลยนะครับผมก็จะนำ ก็จะนำท่อนะครับ เป็นท่อซีเมนต์นะครับ มาวางไว้นะครับ ถ้าหาก น้ำมาน้ำท่วมนะครับก็จะได้ระบายน้ำนะครับระบายน้ำบ่ให้ท่วมคลองนะครับ บ่ให้ท่วมคลองของเฮา เดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ตกแต่งคลองนะครับตกแต่งคลองนะครับคลองไส้ไก่ของผม ให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวก็อีกมือสองมือก็จะได้หานะครับผ้าพลาสติก มาปูพื้นนะครับและนำปลามาเลี้ยง นะครับตอนนี้ ขออนุญาตนะครับขุดต่อไปก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะฝังคอเดี๋ยวจะนำท่อมาฝังนะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้คลองไส้ไก่ของผมนะครับ ก็ถือว่าขุดได้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตกแต่งนะครับ จากคุณภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบ่ถึงร้อยนะครับ ความลึกกับบ่ลึกหลายนะครับห้าสิบเซน พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านนะครับก็แนะนำว่าขุดหนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับจะดีนะครับบางท่านก็บอกว่าห้าสิบหกสิบเมตรขึ้นไปก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับเลี้ยงปลาหมอและเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดนะครับได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับมีคำแนะนำติเตือนนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ หากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกเช่นเดียวกันกับผมนะครับให้คำแนะนำได้ ส่วนทางนี้นะครับส่วนทางนี้ผมก็จะนะครับ นำ แผ่นซีเมนต์นะครับ มารองรับนะครับรองรับก่อนที่เฮาสิปูผ้าพลาสติกนะครับปูพลาสติก รองรับ แรงกระแทกจากน้ำนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ส่วนท่อนี้นะครับก็เป็นท่อไว้ระบายน้ำนะครับหากน้ำเต็มน้ำเกินพิกัดนะครับก็ให้ระบายออก เดี๋ยวเฮาก็สิหา ผ้าเขียวนะครับหรือว่าตะแกรงนะครับมากันปลาออกนะครับ ถ้าน้ำสูงเกินอัตรานะครับหากมีฝนตกลงมานะครับ ก็จะระบายน้ำออกได้นะครับ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามนะครับ ช่องอีสานบ้านเฮานะครับ กับผมเองที่เกียรตินะครับ กะ มีคลิปดีๆนะครับ ที่จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้มึงนะครับ อัปเดตเรื่อยๆจังได้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอีสานบ้านเฮานะครับ โดยการกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้มี พ่อแม่พี่น้องนะครับ จะได้เมืองคลิปนะครับ มีความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ คลองไส้ไก่นี่นะครับเดี๋ยวรอมึงนะครับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการปูพื้นนะครับ ด้วยผ้าพลาสติกนะครับ จะเป็นจังไดนะครับ มีเคล็ดมีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก่อนที่เฮาจะปูพลาสติก ปูผ้าพลาสติกต้องเฮ็ดแบบใดก่อนนะครับ ผ้าถึงจะบ่ได้ขาดนะครับผ้าพลาสติกถึงจะบ่ได้ขาดนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ กับผมที่เกียรติก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ